นี่ไงเดินตั้งนานกูไปตั้งฝั่งนู้นนะยังอยู่ฝั่งนี้นี่เอง เฮ้ย โห เดี๋ยว แม่เจ้าวุ้ย <laughs> กูบิน กูบินเลยจากบ้านกูมานิดเดียวนะ เจอ <laughs> โซนีอาร์ตไอ้เหี้ย เดี๋ยว จริงไหมเนี่ย โซนีอาร์ต เดี๋ยวโอ้โหแล้วมาอยู่โอ้โห กลางทุ่งลาเวนเดอร์นะฮะโซนีอาร์ตกูเมื่อกี้ แล้วแบบนี้ยังไงครับเนี่ยต้องจับเลยไหมหืมมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ ต้องจับเลยไหมเนี่ยอืมต้องจับเลยไหมเนี่ยอืม ไปแล้วผมเมตากอฟ ใช้ท่าเฮียดีวะอ่ะตีธรรมดาไปก่อน อืม โอเค อุ้ยโซนีอาร์ตเป็นสายฟ้าเหรอวะเฮียอะไรวะ ตีธรรมดาไปก่อนตีธรรมดาไปก่อน ใครเคใครเค มาดิ มาดิ เออ ไหวอยู่เมตากอฟว่ะอ่าเรื่องแล้วอุ้ยสวย อย่างนี้ไปนะครับจังหวะนี้ คว้างไปเลยดี เป็น ลูลูดีบอลแล้วกันนะ โอ้โหบอลแตกไปเลยนะฮะ ตัวนี้ถือว่าดื้อมาก เมทากอฟกูโดนห้าเลยวะนะ โอ้ยยังจุกท่านี้ เจน ยังไหวอยู่นะผม จังหวะนี้ ต้องเป็น เอ้ย จบ บอกเลยว่าจบง่ายๆแค่นี้พอ นะ ก็แค่ขว้างควิกบอลไปนะฮะก็จบเลยเป็นไง easy ปะโอ้ ระดับนิวกี้นะฮะถือว่าตึงนะครับผมแม่ ลูกเดียวอยู่นะผมควิกบอลนะแม่โคตรตึง <laughs> โซเนียส ฉันเลือกเธอ เอ้ย มาแล้วมาแล้วโซเนียส ตื่นตื่นเต้นวะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาก โซเนียสนี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะฮะชอบมากๆเลยด้วยนะผม อุ้ยจริงเหรอเชี่ยอย่างเท่โซเนียสอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง ห้ามเดินห้ามเดิน อยู่นิ่งกันโอ้โห เชี่ยอย่างเท่โซเนียส โอ้ตายแล้ว อย่างเท่อะ คือต้องบอกกันว่าเมื่อกี้ผมบินบินไปมั่วมากนะฮะบินแบบ โคตรจะโคตรจะเคว้งนะครับผมเคว้งมากๆนะฮะ บินไปบินมาไปเจอโซเนียสเฉยเลยเออ เออเว้ย เจ๋งดีวะ
One hour later.
เออจะว่าไปนะผมจาก อี พี ก่อนนะมีคนบอกว่า ในไบโอมหิมะเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวเลจิไอนะครับผม ตอนนี้ผมเลยคิดว่าจะมาตามหาเจ้าตัวเลจิไอนะเผื่อจะเจอเหมือนเขาบ้างนะครับผม เออน่าน่าสนใจนะผมว่า อุ้ยถ้ำตรงนี้ใหญ่มากทุกคน อุ้ยถ้ำตรงนี้ใหญ่มากอุ้ย เฮ้ยมันจะอ้า หรือว่าเลจิไอเนี่ยมันอยู่ตรงฝั่งนู้น หรือเปล่า หรือว่ามันยังไม่เกิด ผมว่าน่าจะยังไม่เกิดมากกว่านะเลจิไอ ใช่ไหม เพราะมันก็เป็นตัวตำนานอะเออมันจะมาเกิดง่ายๆผมว่าก็คงไม่ใช่นะ น่าต้องไปฝั่งนู้นนะเออผมว่าเฮ้ย นี่ไง เป็นไง เนี่ยเดินไม่กี่วินะฮะเจอเลยเออเดินตั้งนานกูไปตั้งฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนี้นี่เองโอเคมา เลจิไอ อ่า สู้มันไงดี อ่ะตีธรรมดาเหมือนเดิมแล้วกัน โอเค อืมตีธรรมดา ตีธรรมดาเหมือนเดิมถือว่าดีนะฮะผมว่า มา โป๊ะอืมกระเทาะเปลือกน้ำแข็งก่อน กระเทาะเปลือกน้ำแข็งไปก่อนนะฮะ อืมน้ำแข็งล้าวเลยดิอืม นะเรียบร้อย ที่เมทากอฟมันเจ๋งว่ะไอสัตว์ เอ่อ เปิดด้วยควิกบอลแล้วกันผมว่า โอ้โหไม่ติด ดื้อสักด้วย แหม เนจีไอเรา ดื้ออยู่นะเนี่ยหืม แหม่ งั้นผมเปิดด้วยเป็นอะไรดีอันนี้ไหมลูลูรีบอลเออลูรีบอลอะ โอ้โหแตก ไอบอลที่นี่จับเฮียได้บ้างเนี่ย <laughs> โคตรกากเลย โอ้โหอุ้ยมันเริ่มแรงแล้วว่ะเลจิไอเดี๋ยว เบาหน่อยลูก ควิกบอล เชียร์ควางไม่โดน จิบหายโอ้ เชียร์ควางไม่โดนว่ะควิกบอลไม่น่าเชื่อ ควิกบอลครับ โอ้โหไม่ให้จับ เชี่ยแตกอย่างง่ายอ่ะ เมทากอฟอือหือเมทากอฟกูเกือบตาย คือถ้าผมตีมันอีกทีนึงมันมันมันตายแน่ๆเลยจีไออะนะ โอเค สวย ดีที่กูไม่ตีเฮีย ได้ครับจังหวะนี้ เรจิไอนะครับผม ตัวที่สามนะครับ แม่ เออ ดวงดีไว้วันนี้ นี่มาแล้วตีเรา เอาว่ะสามตำนานแล้วตอนนี้ อย่างตรึงนะฮะ ไหนโชว์หน่อยเรจิไอ เลจิไอ ปั๊บ เชี่ยอย่างเท่เลจิไอนะทุกคน เฮ้ยขี่ด้วยเหรอ เดี๋ยวโอ้โห ไอ้โอ้โหอย่าอย่าเรียกว่าขี่นี่กูฟิวชั่นกับมึงเลยปะเนี่ยถือว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะฮะ เฮ้ย อะอะ อะ เดี๋ยว อีเวลทอลเหรอ ใช่ปะ อีเวลทอลทุกคนไอ้เชี่ย โอ้โห โอ้โห มาดิ มา เจอหน่อย อีเวลทอลเหรอวะ อีเวลทอลแล้วไงวะหืม สุดท้ายมึงก็โดนกูจับไปดีมา สุดท้ายไอ้ก็โดนกูจับอยู่ดีอีเวลทอล เข้ามาเลย หืมอุ้ยมันตีแรงว่ะ เชี่ยมันตีเมตากอฟผมผมผมมาตายแล้วชิบหายแล้ว มันตีแรงมากเมตากอฟมาตายแล้วชิบหายแล้วอื้อหือ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ、あんた。
ต้องใช้ดูเมนว่ะ ไม่ได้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 ไม่ยอม อืม มาดิ โอเคเรื่องเหลือง ถือว่าดีว่ารู้เรื่อง มา เอาเป็นควิกบอลแล้วกัน โอ้โห ยากว่ะยูเอโทชิบหายแล้ว เชี่ยแม่งโคตรแรง ไม่กล้าตีมันต่อผมกลัวกลัวมันตายเว้ยจริงๆนะ เออ
Give me your money.
อืม แค่นั้นพอแค่นั้นพอไอสัตว์บอกเลย ควิกบอลกูอะรับจบหมดเว้ย ตอนนี้เนี่ยเราก็มีโปเกมอนในตำนานทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวแล้วนั่นเองนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะมาเร็วนะฮะ อี พี นี้นะครับผม แม่ อี พี เดียวเนี่ย ล่อไปทั้งหมดตั้งสามตัวนั่นเองนะฮะ <laughs> แม่ คุ้มค่าจริงๆ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ